ข้อดีพลาสติกสีสวยเงาวาว มี decal แถมมาให้จุดขยับเยอะแปลงร่างเป็นยานได้ ข้อเสียชิ้นส่วนชิ้นเล็กๆน้อยๆหลุดร่วงค่อนข้างง่ายบางจุด ข้อต่อแน่นเกิน ขยับต้องระวังหักการแปลงร่างเป็นยาน โอกาสหลุดร่วงหักง่ายมากๆ สวัสดีครับ GUNPLA Creator นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่อง แปดแปดสองศูนย์ นะครับผม Gundam Wing Zero Custom High Resolution นะครับผมจากค่าย DABAN นะครับ ตัวนี้ที่เห็นเลยเป็นตัวที่เลียนแบบตัว High Res นะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้ที่ผมเคยรีวิวไปอ่ะเป็น Gundam Wing High Res เหมือนกันเหมือนกันนะครับผมก็คือกล่องสีขาวนี่นะครับผมแต่เป็นค่าย MJH นะครับซึ่งประกอบแล้วรู้สึกประทับใจมาก ตัวนี้ผมก็เลยอยากลองนะครับผมว่าของ DABAN เนี่ยจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนนะครับผมแล้วก็มันจะเหมือนกันมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวยังไงเราไปติดตามชมกันเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดประกอบแล้วมีโอกาสก็อาจจะเอาทั้งสองค่ายเนี่ยมาเปรียบเทียบกันให้เห็นชัดๆเลยก็ได้นะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูกันเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลย เอาละครับ เรามาดู box art แล้วก็แกะดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับ box art ก็ไม่น่าจะมีอะไร เพราะว่าเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับผมก็เลยกล่องล้นๆอย่างนี้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับส่วนเรื่องคู่มือนะครับ มันแล้วแต่เพจจริงๆนะครับ แล้วแต่ร้านจริงๆนะครับ บางร้านแม่งทำโคตรดีเลยไปเห็นมา บางร้านก็ซีล็อกเอกสารนะครับดูดิอ่ะอันดับแรกเดี๋ยวผมขอพูดก่อนเลยครับ นี่ มันจะเหมือนนี่นะครับ MJH หรือเปล่า MJH คู่มือ คือด้วยราคาที่แตกต่างกันนะ นี่ กล่องนี้ MJH นะครับผม Gundam Wing เหมือนกันเป๊ะเลย ดีไซน์อะไรเหมือนกันบึกเหมือนกัน ผมได้วิงมาในราคา หนึ่งพันสามร้อย นะครับ ส่วน แปดแปดสองศูนย์ เนี่ย ไอ้กล่องเนี้ยผมได้มาในราคา พี เก้าร้อยห้าสิบ นะครับผม ถ้าจะไม่ผิด ซึ่งมันก็ต่างกันประมาณ สามสี่ร้อย ประมาณนี้แหละไม่เกิน แล้วก็ถามว่ามันจะคุ้มไหม อันไหนมันจะดีกว่ากัน แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวผมต่อให้ดูแล้วก็เดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้เห็นเลยดีกว่านะครับผมอาจจะแยกเป็นคลิปแบบเปรียบเทียบกันเลย แต่ว่าที่ผมสงสัยนะครับก็คือ manual นั่นเอง manual เนี่ยมันจะเหมือนกันไหมฮะ เราเดี๋ยวผมขอเปิดดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าอ่ะเดี๋ยวขอดู manual ของ Gundam Wing นะครับผม ของค่าย DABAN นะครับ ก็เริ่มจากลำตัวเลยนะครับ คล้ายๆกันนะครับ เหมือนกันนะฮะ เหมือนเหมือนกันอยู่นะครับ เหมือนกันอยู่ คล้ายกันเลยอ่ะ อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว เนี่ย เหมือนกันเลย ส่วนนี้ก็เหมือน เออ ของค่าย M J H จะไม่มีนะครับผม M J H เนี่ยจะไม่มีมันเอ่อตัว decal มาให้นะครับผม ตอนที่ผมซื้อนะครับ pre-order มาเนี่ย ผมไม่ได้ decal มานะครับผม แต่ส่วนของ DABAN เนี่ย นี่ครับ มี decal มาให้นะครับผม ข้อดีของ DABAN นี่นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูแผง ใกล้ๆกันดูอีกทีนะครับผม เราดูคร่าวๆกันไปก่อน ให้ Action Base มาครับ DABAN ยุคหลังๆมาจะให้ Action Base ทรงนี้มาทุกกล่องเลยนะครับผม ถ้าเป็นกล่องสีน้ำตาลนะครับ เอาละครับ ผมจะเริ่มจากนี่ก่อนเลยนะครับผม ตัว decal decal ที่เขาให้มาเนี่ย ก็จะมีสติ๊กเกอร์ฟอยล์ครับ ซึ่งมีไม่เยอะเล็กๆน้อยๆ แล้วก็สติ๊กเกอร์ decal อ่าเป็น decal น้ำนะครับผม ตัวของ DABAN ที่แถมมาให้ก็ตามสไตล์โมยุคใหม่ๆครับ ที่เขาจะต้องแถม decal มาให้อยู่แล้วนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูแผงกันนะครับผม detail ของ DABAN นะครับ รายละเอียดชิ้นเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย เวลาประกอบทรมานนิ้วมากครับ ด้วยความที่นิ้วผมใหญ่ ชิ้นเล็กๆน้อยๆนี่เยอะมากเลยนะครับผม สีนี้แยกออกมา นี่ครับผม ก็ เป็นสีออกสีเทาเข้มนะครับผม ก็คือเป็นสีของอาวุธ แล้วก็เป็นสีของโครงในส่วนหนึ่งด้วยนะครับผม ส่วนอันนี้เป็นสีโครงในของปีกด้วยนะครับ แล้วก็โครงในบางส่วนนะครับผม เป็นสีน้ำตาล แล้วก็มีสีเขียวปนมาด้วย เป็นมัลตินะครับผม ก็เป็นแผงแผงที่มีหลายสีนะฮะ นี่ก็แยกมา เหมือนกันครับ เป็นแผงเบิ้ล ก็จริงๆดูแล้วสีมันก็ไม่ค่อยสวยนะครับ ผมรู้สึกว่าประกอบเป็นตัวมาแล้วมันจะสวยหรือเปล่าไม่รู้ เนี่ย อันนี้ออกสีดำครับ เป็นสีดำนะครับผม ส่วนนี้ก็เป็นสีโครงในเหมือนกันครับ สีโครงใน ให้ดู detail ครับ detail ค่อนข้างดีเลยนะครับผม detail ค่อนข้างดีครับ นี่ก็เป็นชิ้นส่วนของ โครงสร้างปีกเหมือนกันครับผม เป็นปีก เป็นปีกที่แบ่งสีครับ สีเทากับสีขาว detail ก็ค่อนข้างสวยครับผม รายละเอียดก็ก็เยอะก็เยอะใช้ได้เลยนะครับ รายละเอียด อ่าจะเป็นสีเทาอ่อนนะครับ คือคือแยกสีออกมาเยอะมากครับผม ของ MJH ตัว ของจีน ไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับ แยกสีเนี่ย ส่วนสีขาวให้มาเยอะหน่อย เป็นแผงปีกทั้งหมดเลยครับผม สีขาวนี่ส่วนใหญ่เป็นปีกหมดเลยนะครับ แล้วก็มี เป็น body หรือเป็น frame เล็กๆน้อยๆนะครับผม เนี่ยแต่หลักๆจะเป็นปีกหมดเลย แต่ผมแอบเห็นเนี่ยพลาสติกเนี่ย แอบเคืองนิดหน่อยครับดูดิ พลาสติกแบบเปื้อนมา นี่ครับ เหมือนมันเปื้อนมา เนี่ย พลาสติกเปื้อนอะ เช็ดไม่ออกด้วยนะ คือไม่ขาวอะ นี่ด้วยฮะ เช็ดไม่ออก เหมือนแบบฉีดมาไม่ดีอะฉีดฉีดเหมือนสกปรกอะแล้วฉีดใส่เข้าไปอะ ถึงกระเซ็งครับ เจออยู่เนี่ยครับสองสามชิ้นนี่แหละ ส่วนสีน้ำเงินแผงไหล มันเป็นน้ำเงินที่ผมรู้สึกว่ามันให้ความเงาความวาวนะครับ มันมีความเงาและความวาวในตัว ใช้ได้เลยนะ ต่างจาก MJH นะครับผม MJH นี่สีน้ำเงินดิบๆธรรมดาเลย แต่อันนี้เป็นแบบน้ำเงินเงาเงาแบบ metallic metallic หน่อยอะ มีความวาวและความมันในตัว น้ำเงินผมว่าสวยนะ ใช้ได้เลย ส่วนทอง ทองนี่สวยครับ แต่ไม่ต้องการ คือไม่ต้องการเขาสีทองอะ่ะ ก็ ก็อาจจะสวยก็ได้ครับ เดี๋ยวไปลองดูตอนประกอบนะครับผมนี่ แดงนี่ก็แดงแบบเหมือน เหมือนทำมาดีนะ แดงชุบมาดีอะ แดงเงาเงาครับ นี่ เป็นแดงเงานะ ไม่ใช่แดงแบบแดง อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด นะ เป็นแดงแบบเงาเงาเลย สวย มีความเงาและมีความวาวในตัวสีแดงนะครับผม ที่เหลือก็นี่ พี ซี ยังแข็งอยู่เหมือนเดิมครับ พี ซี ให้มานิดนึงเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ต่อในโครงใน นี่ก็ beam saber โอเค ก็ไม่มีอ้อเดี๋ยวมี Action Base ครับ ความเงา อย่างที่บอกครับผมว่า DABAN ยุคใหม่ๆเขาจะแถม decal แล้วก็มี Action Base มาให้ในตัวนะครับ เป็น Action Base ตัวนี้แหละ ไม่ว่าจะเป็นกล่องไหนหรือ หรือหรือเป็นเป็นกล่องที่เขาผลิตออกมาเนี่ยครับผมก็จะมี Action Base มาให้ตลอด อ่ะโอเค จะล้นบ้านนะครับตอนนี้ เดี๋ยวลองไปดูการประกอบนะครับ ว่าจะมีปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่านะครับผม โอเค เดี๋ยวลองไปกันเลยนะครับ ไปกันเลย เอาละครับ ก็ประกอบโครงในเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็อยากจะบอกว่าหน้าสุดท้ายเนี่ย เอาซะงงเลยฮะ นี่ ดูปีก มันบอกให้เราอะใส่อย่างนี้ ซึ่งมันไม่ใช่นะครับ ไอตัวแง่งๆเนี่ย มันต้องหันลงมาข้างล่างครับ ไม่ใช่ว่าชี้ไปข้างบน เนี่ย แมนนวลผิดครับ ตรงนี้แมนนวลผิดเลย เอาซะงงเลยก็ว่าทำไมมันไม่มีรูอยู่อยู่ตรงนี้วะ ที่แท้มันต้องกลับด้านครับ เอาด้านแหลมๆเนี่ย ลงข้างล่างครับ อย่างนี้ถูกต้องครับ อย่างเงี้ยถูกต้อง เอาด้านแหลมๆลงครับ อันเนี้ยในแมนนวลผิด อันเนี้ยถูก โอเค เดี๋ยวไปดูส่วนอื่นกันต่อ ครับ นี่คือจุดที่สองนะครับ อันนี้คือส่วนที่อยู่ด้านหลังนะครับผม นี่ครับ ตัว E นี่ฮะ อี สี่ นะครับผม อี สี่ แต่นี่คือแผง อี หนึ่ง นะครับผม ผมก็อุตส่าห์หา E มันไม่มีนะครับ ที่แท้มันคือ อี หนึ่ง นะครับผม นี่อยู่ในแผงสี่ แมนนวลเนี่ยค่อนข้างที่จะสับสนนะครับผม ต้องดูดีๆนะครับ บางอันก็ผิดนะครับผม แต่อันเนี้ยผมเห็นตัวอย่างแรกผมก็เลยมาแนะนำให้ก่อน อ่ะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างที่อื่นบ้าง เอาละครับ โครงในเนี่ยผมกล้าพูดเลยนะครับผมว่าโครงในเดียวกันกับตัว MJH เลยนะครับผม การประกอบก็รู้สึกว่าเออของ DABAN ตัวนี้ประกอบค่อนข้างที่จะง่ายนะครับผม เพราะเป็น DABAN ล็อตใหม่เหมือน MJH ครับ ตอนนี้คือประกอบแล้วถ้าเกิดเทียบกันเนี่ยผมว่าถูกกว่า MJH แล้วก็ประกอบได้ดีพอๆกันครับผม โครงในสวยครับตัวนี้ อ่าแล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาประกอบเนี่ยเขาให้ประกอบโครงในก่อนนะ แล้วก็ค่อยมาใส่ body ทีหลัง ใส่เฟรมทีหลังผมว่าเจ๋งดีนะ แต่ของ MJH เนี่ยคือประกอบปุ๊บใส่ body ปั๊บตามส่วนนั้นๆเลย อันนี้ให้ประกอบประกอบโครงก่อน ถือว่าสวยครับสวยมากเหมือนกันเลย ยังไม่เจอปัญหาอะไรนะครับผมตอนนี้ประกอบแล้วก็โอเคครับ ถือว่าดีมาก เอาละครับ โครงในเนี่ยผมกล้าพูดเลยนะครับผมว่า โครงในเดียวกันกับตัว MJH เลยนะครับผม ฟันธงเลยครับว่าใช้โครงในตัวเดียวกันเหมือนกันเป๊ะทั้งปีกทั้ง body ทั้งจุดขยับ ทั้ง พี ซี ออกแบบมาเหมือนกันเป๊ะเลยครับผม DABAN ตัวนี้ประกอบค่อนข้างที่จะง่ายนะครับผม เพราะเป็น DABAN ล็อตใหม่อ่าแล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาประกอบเนี่ยเขาให้ประกอบโครงในก่อนนะแล้วก็ค่อยมาใส่ body ทีหลังใส่ frame ทีหลังผมว่าเจ๋งดีนะยังไม่เจอปัญหาอะไรนะครับผมตอนนี้ประกอบแล้วก็โอเคครับถือว่าดีมาก เอาละครับหลังจากที่เราประกอบ Wing Zero นะครับผมของค่าย DABAN ไปแล้วรู้สึกเลยนะครับผมว่าเหมือนมากเหมือนตัว High Resolution ครับผมของ BANDAI แล้วก็เหมือนของตัวของค่าย MJH นะครับผมที่เคยทำออกมาก่อนหน้านี้ซึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยบางทีมันแอบแบบแอบดีนะครับผมงานค่อนข้างที่จะตัวเนื้อพลาสติกหรือการประกบอะไรอย่างเงี้ยผมก็ว่าดีในระดับหนึ่งเลยนะครับผมสำหรับราคา เก้าร้อยห้าสิบ เนี่ยซึ่งมันมันถูกมากแล้วพลาสติกที่ให้มาครับผมมันก็จะเป็นสีสีแบบ coat coating อ่ะ เหมือนพวกเงาเงา metallic metallic หน่อยๆครับผมถือว่าสวยนะถ้าถ้าเกิดเทียบกับของ MJH นะซึ่งเป็นพลาสติกสีน้ำเงินธรรมดาผมก็ว่ามันค่อนข้างที่จะคุ้มนะกับราคานี้แล้วได้พลาสติกที่เขาคล้ายๆกับชุบมาดีครับผมแล้วก็ ตรงเขาหรือตรงอะไรก็มีชุบทองมาบ้างก็ถือว่าเป็นลูกเล่นของ DABAN นะครับสำหรับกล่องนี้นะเอาละครับว่าด้วยการประกอบแล้วเนี่ยมันก็ยังเป็นโมจีนที่มีบางส่วนที่ค่อนข้างที่จะต้องออกแรงกดอยู่บ้างครับซึ่งเจ็บนิ้วอยู่บ้างก็เป็นเรื่องปกติแต่ไออย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันปัญหาเดิมๆของ DABAN น่ะก็ยังคือคู่มือที่มันไม่ค่อยละเอียดนี่แหละครับผมยิ่งตอนประกอบแล้วยิ่งตอนที่เราประกอบมันจะงงมันทำให้งานมันช้าขึ้นนะครับเวลาเราประกอบนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับผมไอตัวพลาสติกเนี่ยอ่ามันมันจะมีความที่แบบเหมือนเป็นรอยเหมือนฉีดสีหรือฉีดพลาสติกออกมามันคือผิวมันไม่ค่อยเรียบครับมันก็จะมีรอยแตกรอยงาตามตัวพลาสติกที่เป็นเฟรมนอกบ้างบางส่วนนะครับผมซึ่งก็รู้สึกว่าเสียดายอ่ะเห็นโชว์ยืนโชว์แล้วเห็นเป็นรอยเป็นริ้วอย่างเงี้ยมันก็รู้สึก fail บ้างนะครับผมแล้วก็ตัวพลาสติกสีขาวของผมที่ได้มาในกล่องเนี่ยก็มันขุ่นครับขุ่นมาจากแผงเลยคือสีขาวมันเป็นเหมือนขาวเปื้อนอ่ะซึ่งก็รู้สึก fail ครับผมตรงนี้นะครับผมสิ่งที่รู้สึกว่ามันมันแย่อีกอย่างหนึ่งก็คือข้อต่อส่วนต่างๆต้นแขนต้นขาหัวไหล่อย่างเงี้ยมันแน่นแล้วก็เวลาเราบิดไปบิดมาเนี่ยโอ้โหผมกลัวหักมากเลยนะครับผมเสี่ยงมากกับการหักอ่ะไอการจัดท่าเนี่ยกลัวมากๆเลยนะครับผมแต่มันก็ดีอย่างนะครับเวลาเราจับอาวุธหรือว่า action ท่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีแบบห้อยไม่มีหลวมนะแต่มันฝืดไปนิดนึงก็ต้องแบบต้องระวังนะครับผมเวลาจะบิดหรือเวลาจะพับแขนพับขาเงี้ยก็ต้องค่อยๆทำนะครับผมหักขึ้นมานี่คือไม่คุ้มเลยนะครับผมข้อเสียอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับผมก็การแปลงร่างเป็นยานนี่แหละครับผมโหลำบากมากแนะนำให้ถอดเลยนะผมถอดชิ้นส่วนถอดแขนแล้วก็พับตามรูปให้เป็นยานนะผมพับแขนพับขาตามรูปให้เป็นยานโดยการที่เราต้องถอดออกทุกชิ้นนะผมอย่างจะทำขาก็ถอดขาออกจะทำช่วงแขนก็ถอดแขนออกนะครับผมจะทำปีกก็ถอดปีกออกออกก่อนทำให้ได้สำเร็จเป็นตามอ่าเป็นตัวยานแล้วค่อยประกอบรวมกันนะครับโอกาสที่มันจะรอดหรือมันจะไม่หักเนี่ยก็มีเยอะครับผมถ้าบิดไปบิดมาเนี่ยไอชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็จะหลุดร่วงน่ารำคาญอย่างหัวเนี่ยปัญหาเลยครับสำหรับผมอ่ะไอตรงเขาเนี่ยหลุดบ่อยมากเวลาแปลงเป็นยานเนี่ยแล้วก็ส่วนกระโปรงเนี่ยค่อนข้างที่จะหลุดร่วงง่ายมากแต่อีกอย่างหนึ่งปีกเนี่ยคือทำได้ดีนะครับผมผมมองว่าปีกเขาค่อนข้างทำได้ดีเพราะว่าส่วนปีกเนี่ยไม่มีหลุดไม่มีร่วงเลยนะครับผมค่อนข้างที่จะโอเคในระดับหนึ่งปีกนะครับผมอ่ะไหนๆก็พูดถึงข้อเสียแล้วมาพูดถึงข้อดีกันบ้างนะครับข้อดีเนี่ยก็พอมีนะครับผมสำหรับผมผมก็ยังมองว่าสีที่เขาให้มาเนี่ยมันคล้ายๆกับสี coating ซึ่งมันสวยนะสำหรับผมผมว่าแล้วก็การที่จุดขยับเขาฝืดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะจัดท่าได้คือไม่เป็นอุปสรรคครับผมด้วยความที่ปีกเขามันใหญ่และตัวเขามันมันหนาการยืนเนี่ยมันจะลำบากมากยืนด้วยเท้ายืนด้วยตัวเองเนี่ยไม่ได้เลยนะครับผมแต่ด้วยความฝืดของเขาเนี่ยมันก็จะทำให้เราจัดท่าง่ายแล้วก็ยืนง่ายขึ้นครับผมสามารถยืนด้วยตัวเองได้นะครับผมตัวนี้ที่สำคัญคือมันราคาถูกนะครับผมก็จริงๆข้อดีผมก็รู้สึกว่ามันมันมีเท่านี้เองครับผม แต่ไอตัว detail อะไรเงี้ยมันทำออกมาค่อนข้างดี ดีในระดับหนึ่งครับผม ถ้าเทียบกับ MJH แล้วของที่มันออกมาทีหลังเนี่ยมันก็ต้องดีกว่าของที่มันออกก่อนอยู่แล้วนะครับผม เอาเป็นว่าข้อดีก็จะมีเท่านี้ที่ผมรู้สึกได้นะ ก็เอามายืนโชว์หล่อๆในตู้ได้ครับผมอ่ะสำหรับใครที่ยังลังเลอยู่ก็เอาไว้เป็นคลิปที่เอาประกอบการตัดสินใจอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับผม ก็สำหรับผมนะครับเป็นความคิดเห็นของผมเองนะฮะในราคา เก้าร้อยห้าสิบ เนี่ย ผมว่ามันค่อนข้างที่จะน่าซื้อเอามาเก็บไว้ในตู้อีกตัวหนึ่งละกันนะครับผมพอได้ครับผมตัวนี้พอได้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาชมครั้งแรกก็ฝากกดติดตามและกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องที่จะนำ Gunpla มาแกะกล่องกันดูในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ